เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยหลังจากอัพ patch ใหม่นะครับก็ได้มีทั้งข่าวดีนะครับและข่าวสารต่างๆที่จะมาบอกนะครับทั้งหมดสามเรื่องด้วยกันนะครับผมเรื่องแรกเนี่ยก็คือ ssr นะครับที่จะเข้ามาใหม่นะครับผมแล้วก็เรื่องที่สองนะครับก็คือรายละเอียด patch นะครับและเรื่องที่สามเลยนะครับตรงนี้นี่ขอบอกแล้วของฟรีใครมั่งที่ไม่ชอบนะฮะ <laughs> ก็คือวิธีการรับนะครับตัวยุงนะครับและตั๋วสุ่มสีดำนะครับที่ใช้สุ่มพวกตัว limited หรือพวกตัวใหม่ๆนั่นเองนะครับผมถ้าพร้อมแล้วนะครับที่ใครอยากดูบ้างนะครับกระทืบไลค์หนักๆนะครับผมแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูกันเลยนะฮะอ่ะเรื่องแรกนะครับที่ผมอยากจะมาบอกเนี่ยก็เอาเป็นเรื่องอัปเดตสำคัญเกี่ยวกับตัวระบบเกมก่อนละกันนะพวก patch ใหม่นะครับที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาตอนนี้นะครับผมไปด้วยน้ำจิ้มน้ำจิ้มกันก่อนเลยวันที่หนึ่งนะครับผมจะเริ่มวันที่หนึ่งนะวันที่หนึ่งของเดือนเจ็ดนะครับผมจะมีในส่วนของกิจกรรมสงครามฤดูร้อนนะครับผมที่จะมีระยะเวลาวันที่หนึ่งเดือนเจ็ดนะครับถึงวันที่สิบเอ็ดนะครับผมวันเปิดเซิร์ฟเนี่ยต้องมากหรือเท่ากับแปดวันนะครับแล้วก็เลเวลเนี่ยมากหรือเท่ากับสามสิบสองนะครับผมเลเวลเนี่ยต้องมากกว่าสามสิบสองอ่ะหรือเลเวลสามสิบสองอ่ะประมาณนี้นะครับผมช่วงกิจกรรมเนี่ยผ่านด่านชายหาดนะครับสวนสนุกและภัตตาคารนะฮะจะได้รับไอติมโคนไอติมแท่งนะครับผมน้ำแข็งใสและเหรียญที่ระลึกนะครับซึ่งสามารถใช้แลกไอเทมและลุ้นโชคได้ที่ร้านค้านะพวกนี้เนี่ยก็คือเป็นช่วงกิจกรรมนะครับที่ให้เราลงด่านนะครับผมแล้วเราก็จะได้พวกไอติมพวกน้ำแข็งใสแล้วก็เหรียญที่ระลึกนะครับเราก็เอามาสามารถใช้แลกไอเทมและลุ้นรับโชคได้นะในร้านค้านะครับผมแล้วก็จะมีเพิ่มประสิทธิภาพนะครับในการเล่นนะครับพวกปรับปรุงหน้ากรอบแชทปรับปรุงช่องทางการรับการ์ดปรับปรุงฟังก์ชันการซื้อไอเทมใน market อะไรพวกนี้ต่างๆนะฮะ แล้วก็อีกอันนึงเลยเนี่ยที่น่าจะเป็นไฮไลท์ของการอัปเดตครั้งนี้นะครับก็คือท้าดวลกิลนะครับผมท้าดวลกิลเนี่ยทุกวันจันทร์นะครับถึงวันเสาร์เนี่ยจะถือว่าเป็นซีซั่นแรกนะครับเป็นการแข่งขันครั้งแรกนะครับผมเวลาสมัครเนี่ยจะสมัครได้วันจันทร์วันพุธและก็วันศุกร์นะครับเวลาตีห้านะครับถึงเที่ยงคืนเลเวลกิลเนี่ยต้องมากหรือเท่ากับสองนะครับผมเลเวลสองนะเลเวลกิลนะครับผมหรือมากกว่านี้นะครับผมแล้วก็มีสมาชิกเนี่ยสิบคนขึ้นไปนะครับเลเวลสามสิบห้านะครับหัวหน้าและรองกิลนะครับเป็นผู้สมัครเองนะครับผมทุกกิลเนี่ยที่เข้าร่วมท้าดวลนะครับและผู้เล่นที่เข้าร่วมสืบค้นเนี่ยจะได้รับเหรียญยศนะครับแล้วก็พวกหีบสมบัติอะไรพวกนี้นะครับเฉพาะตัวอีกด้วยนะครับผมหลังสิ้นสุดการแข่งขันเนี่ยทุกวันเสาร์นะครับในวันเสาร์เนี่ยเวลาสี่ทุ่มนะครับจะแจกหีบสมบัตินะครับของเขตแข่งขันที่แต่ละกิลเนี่ยไปสู้นะครับผมทุกๆหีบสมบัติเนี่ยจะมีโอกาสได้รับไอเทมอีกด้วยนะครับผมนี่ โอ้โหไฮไลท์สองอย่างนี้นะครับในการเปิดเซิร์ฟเลยนะครับผมเปิดเซิร์ฟหลังจากอัปเดตมานะครับอ่ะแล้วก็อีกอันนึงเนี่ยที่เป็นไฮไลท์พอๆกันเลยนะครับที่ทุกคนเนี่ยน่าจะรอคอยแล้วหลายๆคนก็น่าจะรู้แล้วนะครับหลังจากที่ตรงนี้นะครับผมนี่เข้ามาดูที่ข้อความนะฮะนี่ที่เขาให้เป็นโค้ดมานะครับโค้ดเอาไปให้เราถอดรหัสกันเองนะครับวันนี้เช้ามืดนะครับได้รับรายงานมาจากข้อมูลที่ไม่รู้ที่มานะครับนี่เขาให้โค้ดมาดังนี้นะครับหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ศูนย์หนึ่งศูนย์อะไรพวกนี้นะครับตอนนี้ทางสมาคมเนี่ยได้กำลังเร่งถอดรหัสอยู่นะครับถ้าหากประชาชนคนใดพบเบาะแสเลยพวกนี้นะแจ้งทางสมาคมได้อันนี้เนี่ยก็เป็นที่น่าตื่นตาตื่นใจนะเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็เอาไปถอดรหัสมานะครับแล้วก็ได้เป็นชื่อของโบลอสนะครับผม แต่ว่าก็ยังไม่มั่นใจนะครับจนเกมเนี่ยวันนี้หลังจากอัปเดตเสร็จนะครับก็ลงรูปของโบลอสอีกนะครับนี่เลยครับตามนี้เลยนะฮะ <laughs> โบลอสสสารมืดนะครับแกนนำกลุ่มโจรสลัดนะเพื่อเป็นการค้นหาคนที่ตนเองปรารถนานะครับนี่ skill เนี่ยก็จะมีในส่วนของพวกหมัดน็อกดาวน์นะฮะลูกเตะราชันกรอบผนึกพลังนะครับผมเจ้าโบลอสเนี่ยเคยเป็นชายคนหนึ่งนะครับที่ประชันหน้าสู้กับไซตามะนี่ก็เป็นเรื่องราวนะครับผม แล้วก็กิจกรรมนี่ครับผมที่โบลอสจะมานะครับวันที่หนึ่งนะครับถึงวันที่สิบกรกฎาคมนะครับนี้นะครับผมเจ้าแห่งจักรวาลโบลอสนะครับจะมาพบกับทุกท่านแล้วนี่ครับหลายๆคนที่เดาไว้นะครับหรือคนที่ถอดรหัสมาเนี่ยคือไม่ผิดนะครับผมนี่โบลอสมาแน่นอนนะครับใครที่เก็บตั๋วสุ่มอยู่หรือเก็บเพชรอยู่เนี่ยมีตั๋วสุ่มดำเนี่ยรอได้เลยนะครับแล้วก็รู้สึกว่าหลายๆคนถามมาว่ามันมีการันตีไหมผมไปหาข้อมูลมาให้แล้วนะครับรู้สึกว่าจะใช้หนึ่งร้อยหกสิบหรือหนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ยแหละครับในการการันตีนะครับที่จะได้โบลอสแน่นอนนะครับผมตรงนั้นเนี่ยก็แล้วแต่ดวงนะของแต่ละคนนะฮะ <laughs> ถามว่าผมสุ่มหรือเปล่าผมอาจจะรอก่อนนะใจหนึ่งเนี่ยผมอยากได้คิงนะเพราะว่าคิงเป็นตัวที่โหดมากๆโบลอสเนี่ยก็โหดพอๆกันนะฮะแต่ว่าผมน่าจะเลือกได้แค่ตัวใดตัวหนึ่งเท่านั้นนะครับก็ต้องรอดูก่อนนะครับว่าผมจะเอาตัวอะไรดีนะฮะ <laughs> โอ้คิดแล้วก็เนี่ยครับสำหรับคนงบน้อยนะฮะก็เราเลือกหลายตัวไม่ได้นะครับก็เลือกตัวที่เข้ากับทีมเราจริงๆนะครับจริงๆโบลอสเนี่ยผมมีอะตอมิกเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะโหดอยู่พอสมควรนะอะตอมิกกับทัตสึมากินะครับได้โบลอสมาเสริมทีมก็น่าจะโหดนะครับผมแต่ก็อยากได้คิงเหมือนกันก็เดี๋ยวรอโบลอสเข้าจริงๆก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยตัดสินใจอีกทีนึงนะครับให้เก็บเพชรแล้วก็ตั๋วสุ่มดำไว้นะฮะนี่ครับแล้วก็เรื่องสุดท้ายนะครับผมเรื่องสุดท้ายเนี่ยเราจะได้ตัวฟรีๆนะครับผมทั้งตั๋วสุ่มสีดำนะครับแล้วก็ตัวยุงเริ่มที่ตั๋วสุ่มสีดำก่อนเลยนะครับที่เอาไว้ใช้สุ่มนะครับหาตัว sr นะครับหรือว่าตัวใหม่หรือพวกตัว limited อะไรพวกนี้ตามช่วงกิจกรรมเวลานะครับมันก็จะมีให้เราซื้อได้ไม่จำกัดนะตอนนี้อยู่ใช่ไหมครับแต่ว่า อีกหนึ่งอันเนี่ยที่เขาให้มานะตอนหลังเปิดเซิร์ฟตอนนี้นะครับก็คือ Limit Login นะครับนี่เขาแจกตั๋วสีดำนะครับหลายๆคนบอกว่ามันแจกน้อยหรือเปล่าแจกแค่ห้าใบนะครับแต่ว่าสำหรับคนที่งบน้อยนะครับผมขอบอกเลยว่ามันมีคุณค่าอย่างมากนะเพราะว่าถ้าใช้เพชรซื้อเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับต้องวัดจากตรงนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมวันที่หนึ่งนะครับได้หนึ่งตั๋ววันที่สามได้หนึ่งตั๋ว วันที่ห้าได้หนึ่งตั๋วนะครับแล้วก็วันที่เจ็ดเนี่ยได้ถึงสองตั๋วเลยนะครับผมนี่เป็นไงผมว่าค่อนข้างคุ้มค่าเลยนะห้าใบนี่หัวเอาเพชรแรกนี่ตั้งเท่าไหร่นะครับผมทำเป็นเล่นไปนะฮะเนี่ยแล้วก็ถ้าใครมีเพชรอยู่นะฮะสามารถเข้ามากดแลกได้นะครับเนี่ยนะครับสามารถเข้ามาแลกได้ตรงนี้นะครับผมฉลองออนไลน์ขอบคุณที่มีคุณนะครับเปิดอัญเชิญตั๋วนะครับถึงวันที่สามเดือนเจ็ดนะครับผมนี่ หนึ่งใบเนี่ยสองร้อยยี่สิบเพชรนะฮะส่วนสิบใบเนี่ยก็จะอยู่ที่ สองพันสองร้อย เพชรนะครับผม แต่แนะนำนะครับให้เหลือเพชรไว้สักหน่อยหนึ่งนะเผื่อไว้ซื้อพวก พลังงานหรือไว้ซื้อแพ็คนู้นแพ็คนี้หรือซื้ออะไรที่มันจำเป็นในการอัพตัวนะครับอย่าแลกหมดนะพยายามเหลือไว้สักหน่อยหนึ่งในยามจำเป็นนะครับในการใช้เพชรให้คุ้มค่านะครับเดี๋ยวผมจะสอนด้วยเรื่องนี้นะครับหลายๆคนก็ขอมาค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับในเรื่องนี้นะฮะโอเคตอนนี้เนี่ยผมมีอยู่ยี่สิบเอ็ดใบนะครับถ้าเขาแจกห้าใบเนี่ยตอนนี้ผมรับมาหนึ่งใบแล้วก็จะได้เป็นทั้งหมดยี่สิบห้าใบนะครับแล้วก็คิดว่าจะแลกอีกสิบใบนะครับก็จะได้ประมาณสักสามสิบห้าใบนะประมาณนี้นะครับผมก็เก็บไปเรื่อยๆครับผมไม่รีบนะครับใจเย็นครับช้าๆได้พาเล่มงานหลายๆคนถามพลังผมน้อยจังพี่ผมยังอัพตัวไม่สุดนะครับนี่ให้ดูจริงๆเนี่ยผมอัพอยู่แค่ สามสี่ ตัวนี้เองนะครับยังเหลืออีก สองสาม ตัวนะครับที่ยังไม่ได้อัพเพราะว่าอะไรผมรอตัวนะครับอยากได้จักรพรรดิเด็กที่สุดนะครับตอนนี้เนี่ยแล้วก็อีกตัวที่เป็นไปได้ก็อยากได้โกลเด้นบอลนะครับพวก sr เนี่ยมันหาเศษชิปค่อนข้างง่ายนะครับนี่เห็นไหมผมอัพจริงๆเนี่ยก็มีแค่อะตอมิกกับทัตสึมากิเองนะครับตัวอื่นเนี่ยพลังยังน้อยอยู่เลยนะนี่ถ้าดูจริงๆนะครับยังเป็นขอบฟ้าอยู่เลยนะครับก็ถึงบอกนะว่าถ้าผมอัพเต็มๆเนี่ย พลังผมน่าจะพุ่งไปถึง สองแสน นิดๆเลยนะครับแต่ว่าผมเก็บไว้ก่อนหลายๆคนก็จะเห็นตั้งแต่เริ่มเซิร์ฟนะที่เล่นด้วยกันกับผมนะฮะจากบางทีเนี่ยเห็นผมวันแรกเนี่ย สามสี่หมื่นพลังนะอีกวันหนึ่งพุ่งมา แปดเก้าหมื่นนะบางอีกวันหนึ่งมาแสนสองนะครับก็จะเห็นผมโดดค่อนข้างเยอะนะเพราะว่าผมดองของในการอัพไว้หมดแล้วนะครับอ่ะมาอีกตัวหนึ่งนะครับในส่วนของยุงนะครับนี่ฝึกพิเศษนักสู้นะครับในส่วนตรงนี้เนี่ยหลายๆคนก็ทักมาถามค่อนข้างเยอะนะว่าพี่มันไม่ไหวจริงๆนะครับยิ่งคนงบน้อยเนี่ยยิ่งหาตัวยุงเนี่ยยากเหลือเกินเพราะว่า quest มันไม่ถึงนะครับบางคนเนี่ย ที่บอกอะไรนะต้องทำ quest นู้น quest นี้ไม่ผ่านนะครับจะทำอย่างไรนะครับตัวด่านนี้เนี่ยมันยากไปพี่มันเข้าไม่ถึงนะครับมันไม่ครบแน่นอนแหละเนี่ยไออันสุดท้ายนะครับที่จะได้เศษนะสามสิบเศษนะมันไม่ได้แน่นอนนะครับจะทำอย่างไรนะครับผมก็งบน้อยผมไม่รู้จะทำยังไงละพี่นะครับ นี่เลยครับสมมุติเนี่ยอ่ะ เล่นไปตามผมเลยนะครับตอนนี้เนี่ยผมมีอยู่สี่สิบเก้าเศษนะครับผมก็จะได้เท่าประมาณทุกคนเนี่ยสี่สิบเก้าถึงห้าสิบนิดๆนะครับผมตอนนี้ผมมีอยู่สี่สิบเก้าเศษนะครับมันต้องสะสมให้ครบหกสิบเศษนะครับมันถึงจะได้หนึ่งตัวใช่ไหมครับแล้วส่วนตัวยุงเนี่ยพอเราได้สี่สิบเก้าเศษมาแล้วปุ๊บเราขาดอีกสักประมาณสิบกว่าเศษหน่อยๆนะครับให้ทำยังไงครับให้มาที่แพ็คของรางวัลนะครับที่ใช้ในการซื้อนะครับซื้อแพ็คเนี่ยครับผม คลิกเข้ามาเลยครับโซนรางวัลนะครับจะเห็นว่ามันจะมีแพ็คเสริม Mosquito Girl นะครับตรงนี้เนี่ยเห็นไหม Mosquito Girl เศษนะครับจะได้แปดเศษนะครับสามร้อยหกสิบแปดเพชรเท่านั้นเองนะครับผมเนี่ย ผมถึงบอกนะว่าเพชรเนี่ยเอาไว้ใช้ในยามจำเป็นนะครับอย่าไปแลกหรือเอาไปทำอะไรหมดนะครับพยายามให้มันเหลือไว้สักหน่อยนึง เนี่ยอย่างสมมติผมได้มาแล้วห้าสิบสองเศษนะครับผมก็ซื้อแพ็คเดียวผมได้ละหนึ่งตัวนะครับได้ Mosquito Girl แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีลัดนะครับยอมเสียเพชรนิดหน่อยนะครับแต่ว่าค่อนข้างคุ้มค่านะครับถ้าใครที่อยากจะได้นะครับหรือว่าไม่มีตัวเล่นนะตัวนี้ผมว่ามันประโยชน์มันค่อนข้างเยอะนะยิ่งยืนนานหลาย turn เนี่ยประสิทธิภาพมันยิ่งมากขึ้นนะครับสำหรับตัวยุงตัวนี้นะครับผมก็ว่าเดี๋ยวจะแลกเหมือนกันนะครับเก็บเอาไว้นะครับเพราะว่าเก็บมาเนี่ยจะครบอยู่แล้วนะครับยังไงก็อยากได้นะครับสำหรับตัวยุงนะสามร้อยกว่าเพชรเองนะคะเนี่ยผมก็ประมาณเท่าทุกคนนะครับบางทีมันก็อาจจะขาดพวกด่านบางด่านที่เราไปไม่ไหวนะฮะเพราะว่าพลังเราน้อยนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการอัปเดตใหม่นะครับแล้วก็ของฟรีนะครับเดี๋ยวมีกิจกรรมอะไรเนี่ยผมจะมาแจ้งให้ทราบอีกนะครับแล้วก็รอได้เลยนะครับสำหรับใครที่ขอนะวิธีการใส่อาวุธอุปกรณ์นะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนนะครับโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ